มานมาก เบบีแล้วโตแล้วว่าเท่าแรกขวบหนึ่งแล้วพี่โต
โตแล้ว ขวบหนึ่งแล้ว ขวบหนึ่งครับขวบ
เออ
เก้าเดือน
พัฒนาการเป็นไงบ้างครับ
ซนนะพี่
เอาเหรอเออตอนนี้พี่โตก็คือเป็นพ่อคนแล้วเนาะ
<laughs> ใช่
โอ้คืองานในวงการยังไงอ่ะพี่โตนี่
นี่ภรรยาครับ
เออเข้ามาด้วยได้ไหมครับนานๆเราจึงจะเจอพี่โตนนท์แล้วก็ภรรยาแล้วก็
อ่า
ลูกนะครับตอนนี้โอ้น้องเป็นไงบ้างครับคุณภรรยาน้องความน่ารักเขาเป็นยังไงครับ
น้อง
ความน่ารักความน่ารัก
ความน่ารัก
เออของมารินเป็นไงบ้าง
ซนฮะแต่ว่าเขา
จอหนอหรอ
อืมเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ค่อยงอแงเจอคนข้างนอกใช่ครับ
หรอเออเจอคนเหรอ จริงเหรอที่จริงเขาชอบแบบการเจอคนเลยถูกไหมพี่โต
ไม่รู้น่าน่าจะแต่ว่าก็ไม่ได้งอแงเยอะ
หรอ ก็พามาเลย พามาให้ ต้องเรียกพี่เอว่าอะไรอ่ะ ปะ
พี่
พี่พี่พี่เอปั้นไหม
พี่
เข้าวงการไหม
ออฟ ยังไม่รู้ครับพามาเจอก่อน
<laughs> น่ารักอ่ะโอเคขอบคุณพี่นนท์ครับแต่ผลงานพี่นนท์เราจะยังได้เห็นกันไหมครับ
ครับ ได้ฮะยังฮะ
ยังมีเนาะ
ใช่
เดี๋ยวจะเข้าวงจะมีผลงานอะไรไหมตอนนี้งานแสดงเลยอ๋อยัง
อ๋อยังฮะตอนนี้ดูแลตัวเล็กอยู่ใช่รอ
เลี้ยงน้องก่อน โอเคขอบคุณพี่โตนนท์ครับ